สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับจับโจรแม่ลูกอ่อนขโมยจักรยานยนต์ในโรงพยาบาล8คันรวดก่อนขายคันละพันนะครับวันที่3พฤศจิกายน58นะครับพลตำรวจตรีสืบพงษ์ ภาสยวันผู้กำกับการภูธรจังหวัดลพบุรีแถลงจับกุมนางทิพวรรณอายุ39ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี และนายวีระเดชซึ่งเป็นสามีผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์พร้อมของกลางจักรยานยนต์9คันที่ขโมยมาพลตำรวจตรีสืบพงษ์กล่าวว่าตำรวจรับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชว่าเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 58 ที่ผ่านมามีคนร้ายลักรถจักรยานยนต์บริเวณที่จอดรถโรงพยาบาลหลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบคนร้ายเป็นหญิงอายุประมาณ 30 ปีได้ลักรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นโนวาสีแดงทะเบียนกไก่ขไข่คควาย814ลพบุรีที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลโดยมีหญิงอายุประมาณ 7-8 ปีและเด็กชายอายุประมาณ 2 ขวบขึ้นรถไปด้วย พลตำรวจตรีสืบพงษ์กล่าวต่อว่าหลังจาก เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วจึงทราบแน่ชัดว่าคนร้ายคือนางทิพวรรณต่อมาวันที่ 3 ธันวาคม 58 เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุมีหญิงสาวก่อเหตุลักจักรยานยนต์ ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงดำทะเบียนบอยไม้ต่อเต่าวแหวน898 พิษณุโลกจากหน้าร้านแจ้วฮ้อน บริเวณตลาดเสาธงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงออกตามหาจนมาพบนางทิพวรรณได้ขี่รถจักรยานยนต์คันที่ขโมยมาพร้อมด้วยสามีและบุตรอีก2คน ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อปากจันหมู่ 6 ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวมาสอบสวน นางทิพวรรณรับสารภาพว่าได้ขโมยรถจักรยานยนต์จริงโดยทำมาแล้วหลายครั้งส่วนมากที่ขโมยเพราะเจ้าของรถลืมกุญแจไว้รถบางคันเบ้าล็อกหลวมโดยใช้ของแหลมบางชนิดแก้ไขได้แล้วซึ่งลักษณะ จักรยานยนต์บริเวณโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชแล้ว8คันและหน้าศาลากลางอีก1คันโดยเวลาขโมยรถได้แล้วจะนำไปฝากให้นายธงชัยศรีจันทร์อายุ22ปี เป็นผู้ขายให้และได้เงินราคาคันละ 1,000 บาทนะครับ